สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะ วันนี้ผมก็อยู่ในเกม Internet Cafe Simulator ภาค 2 นะครับ ก็ วันนี้ผมก็จะมา มันเป็นแบบร้านเกมนะครับผม เดี๋ยวลืมเปิดอันนี้ เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้ โอเค เรือสิ เอ้า โอเคนะครับ ขึ้นลิฟต์ เปิดประตู โอเคนะครับ เราจะไปชั้นหนึ่งกัน โอเคนะครับ ไปชั้นหนึ่ง โอเค อ้าว อ้าว ลิฟต์ ลิฟต์ เอ้า ลิฟต์กดตีนละ อะไรวะเนี่ย ชั้นหนึ่ง โอเคนะครับผม ลงมาแล้ว โอเคนะครับ ถึงแล้ว โอเคนะ เรียบร้อย แต่เราก็เดินหาร้านเราเลย ร้านเราก็จะอยู่ประมาณตรงหน้านู้นนะครับ ใช่ไหมวะ โอเคนะครับผม นี่ใช่ไหม Internet Cafe Simulator โอเค ใช่แล้วนะครับ ดู โอ้โห ร้านเราเป็นแบบนี้วะเนี่ย ทำไมร้านเราเป็นแบบนี้เนี่ย โอ้โห ร้านเราเละเทะมาก
มาแม่โคแม่โคแม่โคปอผ้านะอยากกันมั้งโคปอผ้านะอยากกันมั้งไปตากเอาผ้ามาอยากกันเด้อไปรถแม่โคไปเอาเลยรถแม่โคไปเอาผ้ามาเอาผ้านั้นมาเด้อ
ฮะ
ผ้าอ้อมนั้นมาเด้อ
เฮ้ย
แม่โคปอผ้ามาก่อน
ทุย
ยุงเนี่ยนะผ้าทำไมอยากกัน
แบบนี้ โอเคนะครับ
มาเลยผ้ามาอยากกัน
เอามาไว้ตรง โอเคนะครับ แล้วก็เอาเก้าอี้มาตรงนี้
มาเลยมาเลยป้าฮะป้าแม่กูแล้ว
โอเคนะครับ วางไว้ตรงนี้เป๊ะ เราต้องซื้อ CPU แล้วก็คีย์บอร์ด แล้วก็เมาส์ แล้วก็หน้าจอคอมนะครับ ก็อันนี้เป็นไม้เบสบอล โอ้โห ขยะเต็มเลยเดี๋ยว ที่กวาดพื้นไปไหนวะ อ๋อ เฮ้ย เดี๋ยวไม่ใช่เวลามาทำความสะอาด อุ้ย เราต้องมีเปิดไฟก่อน เปิดไฟ โอเคนะครับ กด spacebar เพื่อเปิดเครื่อง อ๋อ อย่างนี้นี่เอง โห ร้านโคตรช้า โอเคนะครับ เปิดเครื่องเรียบร้อย เดี๋ยวนะต้องทำไปต่อ คือยังไง เงินตอนนี้เงินเรามี 2,000 คืออะไรกดตรงนี้เหรอ อ๋อ อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ ไอ้ที่ดาวน์โหลด อันนี้ไง นี่ไง อันดับแรกเราต้องดาวน์โหลด Steam ก่อนเลย แล้วก็ อันนี้ครับ อันนี้คิดว่าดีโหลดไปเลย โอเคนะครับผม เดี๋ยวเราก็อย่าไปซื้ออะไรรอก่อน เดี๋ยวดูนะ โอเค ร้านหอมเรียบร้อย เดี๋ยวไปซื้อเครื่องอะไร ขอซื้อคอมมาก่อนนะครับ ซื้อคอมมาก่อน นี่ไง โอ้ยแหลกแหลก อ๋อ นี่120เอง เราเนี่ยต้อง ซื้ออะไรกันดี แต่จริงๆเราไม่ต้องมาซื้อตรงนี้เดี๋ยวเรายังไม่ต้องซื้อดีกว่า เราไปซื้อในเน็ตเอา เราซื้อในเน็ตเอาดีกว่า ซื้อในเน็ตเราดีกว่า ซื้อในเน็ตเอา เน็ต โหลดเสร็จยังวะ โอเค โหลดเสร็จเรียบร้อย กด ออกเลย อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ ที่จ้างนี่ไง นี่ไง เอ้ย มือปืน 7K 300 มือปืน 300 เรายังไม่เอา อันนี้มีแพนด้า ที่เต้นใช่ไหม ที่เต้นใช่ไหม นะครับ ใช่นะ เราต้องปิด โอเค เดี๋ยวเราลบไปก่อน เราจะมา สั่ง อันนี้นะครับ <coughs> เราจะมาสั่ง ซื้อ สั่งซื้อคอมนะครับ คอม นี่นะ นี่เรียบร้อย มาสั่งซื้อคอม เอาคอมที่มันถูกๆก่อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง คอมถูกๆก็จะ อันนี้ คอม1ดาว โอเค แค่คีย์บอร์ดนะครับ เมาส์ก็จำเป็น เมาส์ CPU อ๋อ CPU หาย อ๋ออะไรวะเนี่ย อ้าว CPU อ๋อ นี่ไง CPU เราจะเอาอันนี้นะครับ200 200เนี่ยแหละนะครับ ทั้งหมดเท่าไหร่เดี๋ยวเราดูกัน ทั้งหมด ก็ประมาณ500กว่าเลย โอ้500กว่าเลย 2,500 โอเค เรียบร้อยนะครับ ซื้อแล้ว เดี๋ยวก็ต้องรออูฐมานะครับ อ๋อ โอเคนะครับ มาแล้ว นี่ไงอูฐ อูฐมาแล้ว คุณอูฐมาแล้ว อูฐมาแล้ว เฮ้ย ไอ้โจร เฮ้ย เอ้ย มึงจะทำอะไร อ๋อ ไง อูฐ อุ้ย มาส่งของแล้ว อันนี้ CPU ใช่ไหมวะ โอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ใช่จริงด้วย CPU ครับ เดี๋ยวเรา ขอเอาไปตั้งเลย นี่ โอเค โอเค CPU แล้วก็นี่ เมาส์ เมาส์ โอเค เมาส์ เมาส์ เอามาก่อน เมาส์ เมาส์ เฮ้ย ทุกคนไฟดับ เปิดไฟก่อน โอ้ คอมดับเลย คอมดับเร็ว อะไรนะ เสียง CPU ดังมาก โห เหลือขาดคีย์บอร์ด อ้าว คอม เหลือคีย์บอร์ดนะครับ ที่เรายังไม่ได้สั่งซื้อ เรายังไม่ได้สั่งซื้อเลยคีย์บอร์ดอะ โอเค คีย์บอร์ดเหรอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง คีย์บอร์ด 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 เดี๋ยว คีย์บอร์ด นี่ไงคีย์บอร์ด เจอแล้ว คีย์บอร์ดแบบไกลๆ ไกลกาก่อน เอาแบบ คีย์บอร์ดไกลๆก่อน
ตู้เย็นมีอยู่นะ
โอเคนะครับ ซื้อไปเลย โอเคนะครับ เงินเหลือไม่เยอะแล้ว ไปเอาออกไปเอาของก่อน เฮ้ย ลืมไป อุดยังไม่มา เดี๋ยวรออุดก่อน รออุดก่อน โอเคนะครับ อุดมาแล้ว อุดมาแล้ว นั่นไง อุดมาแล้ว อุดมาแล้ว เอ๊ะ หรือมันไม่ใช่เรียกว่าอุดวะ เอ๊ะ ไม่รู้ ผมชอบเรียกอย่างนี้ โอเคนะครับ ของมาแล้ว คีย์บอร์ดนี่ไง คีย์บอร์ด คีย์บอร์ด เฮ้ย อะไร โอ้ย เสียงเหี้ยอะไรวะ โอเคนะครับ โอเค แล้วเมาส์ ปุ๊บ โอเค มืดยังเนี่ย โอ้ย ยังไม่มืด ยังไม่มืด ลูกค้าไม่อยู่ ลูกค้าไม่อยู่ เปิดร้านเลยดีกว่านะครับ เอ้ย ยังไม่ต้อง เอ้ย แต่เปิดร้านไปเลยหน่อยก็ดี อันนี้ เราจ้างไอหมีเรียกลูกค้าดีกว่า เฮ้ย แต่อันนี้ก็ดี ร้านสกปรกมากเลย ตอนนี้ เรา เฮ้ย เดี๋ยวอะไรนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอออกจากเว็บไซต์นี้ก่อน โอเค โอเค ก็เข้าไปที่ สกรีนคาอะไรไม่รู้ นี่นะครับ ผมว่ามันน่าจะช่วยปั๊มเงินได้นะ ผมเห็นใน YouTube มา เปล่าวะ เฮ้ย เงินมี800เอ้ย อะไรเนี่ย มีลูกค้าเข้าเหรอ เออ มีลูกค้าเข้า เงินขึ้นว่ะเยส ผม โอเค300ผมเลิกละ <laughs> ก่อนที่มันจะแดกเงินกู โอเคนะครับ เรามา รับลูกค้าให้เล่นก่อนเนาะ ดีเหมือนกัน เอ๊ะได้มา4 บาท โอ้โคตรกระจอกเลยว่ะ ว่าแต่ มันตอนนี้มันกี่โมงแล้ววะเนี่ยเดี๋ยวทุกคนมันกี่โมงแล้ว11 โมง โอ้โห อ้าวมีลูกค้าเข้าด้วย เฮ้ยทุกคนเมื่อกี้ผมเห็นมีรีวิวด้วย โอ้ รีวิวด่าเลย รีวิวด่าเฉยเดี๋ยวออกไม่ได้ ตอนนี้เงินผมไม่ค่อยมีว่ะ กูจะจ้างใครมีไอ้คนที่แช่งเอ้ยคนที่ มันแบบ อันนั้นอะ จ้างพี่คนนี้มาดีกว่า เงินเหลือ55 บาทเอ้ย95 บาท โอเคครับ โอเค อ้าวมันชิ่งกูอะ พี่ โอ้โห ชื่อมันเตะเลยมันเตะเลยทุกคน เจ็บเจ้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคครับเดี๋ยว ผมคิดว่าผมจะหาเงินไปเรื่อยๆทุกคน เอ้ยเอ้ยเอ้ยลืม เดี๋ยว ลืมโทษที ลืมครับขอโทษ <laughs> โอ้โหดูหนังปูด้วย ทำงานดีๆนะพี่ จ้างมาแพงนะรู้เปล่า โอเคเดี๋ยว EP หน้าผมจะขยายร้านนะครับผม เอ้ยไม่ EP หน้าผมจะเพิ่มคอมนะ เฮ้ยไอ้เชี่ยแม่งพี่ไป คนอันนั้นอะคนแช่งเอ้ยคนบิดเงินมันเยอะ ทุกคน นี่ได้มา100 กว่าบาทแล้ว ตอนนี้ก็2 โมงแล้วด้วย คือมันมีรีวิวด่าเยอะเยอะจังวะ โอ้โห รีวิวด่าเยอะเลย โคตรเยอะ ไม่ใช่เยอะธรรมดานะ โคตรเยอะอะ กูว่าถ้าลูกค้าเยอะๆแบบนี้ เฮ้ยมีลูกค้าเข้า มีลูกค้าเข้า เดี๋ยว เราลองไปรับ quest ไหม quest อะ quest เอาไม่คอนไปด้วย เผื่อแม่งมีเรื่องกับใครนะ โอ้ยเฉย ไฟไหม้คอม อะไรเนี่ย ไฟไหม้คอมตลอด เอ้ย ยังไม่ดับ นี่ โอ้ไฟไหม้คอม อะไรเนี่ย โอเคนะครับ เข้าร้านเกม โอเค กูจะได้ไปรับ quest ไหมวะ โอ้ ค้อน เอาค้อนกูโยนไว้ตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ยหมันไส้วะ จัดการหน่อยดิ เฮ้ย เอาบิดเงิน เยี่ยมพี่บึ้ม เอ้ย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 อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยใคร พี่ quest มาพอดีเลย อะไรอะ อ่านภาษาอังกฤษไม่เป็น อะไรวะ อ่านภาษาอังกฤษไม่เป็นด้วย อะไรอะ เท่าที่ผมรู้มานะ ก็เดี๋ยวผมลองหาอีกคนชุดสีขาวก่อน คนชุดสีขาวเหรอ เดี๋ยวไปดูร้านก่อน เผื่อมีคนเข้าร้าน โอเคไม่มี เข้าร้านก่อนได้นะ นักกล้ามชุดสีขาว กูไม่เห็นเลย <laughs> ช่างมัน เดี๋ยว เราจะเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆเราก็จะทำ quest ไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวรอลูกค้าเล่นเสร็จก่อนนะครับ นี่เป็นแบบเพิ่งเป็นครั้งแรกก่อนเพิ่งเป็นครั้งแรกเลยนะที่ผมมาเปิดเลยที่ผมมาเล่นเกมนี้อ่ะเอ๊ะ เดี๋ยวเห็นเงินมี4 บาท 40อ้าว เงินกูอ๋อผมใช้กับไอ้ลุงนั่นไง ไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ย ไฟดับ โอ้ ไฟดับ กูไม่รับ quest แม่งอะไรเหี้ย เออเปิดคอมเปิดคอมเปิดคอม โอเคเดี๋ยวผมไปที่ตรงนั้นก่อน ผมจะลองไปดู ตรง แถวบ้านผมจะไปดูชั้น2ผมไม่เคยขึ้นไปชั้น2เลยนะ ผมพูดจริงๆผมไม่เคยขึ้นไปชั้น2เลย โอ้โคตรแหลกเลย โอเค ขึ้นชั้น2ครับ เฮ้ย เย็ด โอ้ย จัดโปรโมชั่น1 ชั่วโมงด้วย ว่าไงครับพี่โหดูร้านมัน เอ๊ะไม่ใช่เหรอ ยี่เคยมีเหรอ งั้นเอ้ยพี่ อะไรวะเนี่ยกูไม่เห็นมันดูอะไรเลย ผมมาดูชั้น2เฉยทุกคน โอเคเดี๋ยวไปต่อ EP หน้านะเดี๋ยวผมไปชั้น1ก่อน ไปหาร้านตัวเองก่อน เผื่อลูกค้ามีลูกค้าเข้าร้าน เอ้ย ไอ้เหี้ย